ดัง วาน ลัมอาจชวดรับใช้เวียดนามคัดบอลโลก หากพบว่าละเมิดสัญญาเมืองทอง สื่อเวียดนามระบุว่า ดัง วาน ลัมอาจถึงขั้นโดนแบนจากฟีฟ่าราว สี่ถึงหก เดือน หากพบว่านักเตะละเมิดสัญญากับ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด ซึ่งอาจทำให้เขาชวดลงเล่นในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก จากกรณีที่สโมสร เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด ประกาศชัดเจนว่าจะเดินหน้าฟ้องร้องต่อสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ หรือฟีฟ่ากรณีที่เอเย่นต์ของดัง วาน ลัมกล่าวหาสโมสรว่าเป็นผู้ละเมิดกฎการเงิน ซึ่งไม่เป็นความจริง และทีมกิเลนผยองได้เดินหน้าเอาเรื่องถึงที่สุดเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง ล่าสุด สื่อในประเทศเวียดนามรายงานว่าหากทางฟีฟ่าระบุว่าดัง วาน ลัมเป็นฝ่ายผิด จะมีโอกาสที่ฟีฟ่าจะสั่งแบนนักเตะรายดังกล่าวจากทุกทัวร์นาเมนต์เป็นเวลาราว สี่ถึงหก เดือน นั่นหมายความว่าเขาอาจจะชวดลงสนามช่วยทีมชาติเวียดนามลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียในเกมที่เหลือ ซึ่งมีแนวโน้มจะแข่งขันในเดือนมีนาคมและมิถุนายน สองห้าหกสี่ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาหลังจากนั้น อย่างไรก็ตาม ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าฟีฟ่าจะมีการสอบสวนประเด็นนี้ในช่วงเวลาใด